สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันครับประจำวันอาทิตย์ที่เจ็ด เจ็ดอย่างเงี้ย มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับผมก็ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับเป็นเทปแรกของปีนี้เนาะนะครับก็ ไม่ให้เสียเวลานะครับวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มจากกาโชเซด้าครับวันนี้มีห้าคู่นะครับเอมโปลีกับ เอ ซี มิลานนะครับเตะเร็วครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที นะครับ พูดมาในเวลาประเทศไทยหมดเวลาเพราะเวลาบ้านเขาเราไม่รู้ชัดเจนนะครับเพราะนั้นพูดอะไรมาจะเป็นเวลาประเทศไทยหมดนะ บอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ว่าเที่ยงคืนครึ่งเขาเตะตอนเที่ยงครึ่งครึ่งไม่ใช่นะเขาคงหลับในพอดี <laughs> ง่วงก็เตะ นะครับผมเอมโปลีกับมิลานมิลานเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เซฟชี้ไปที่ เอ ซี มิลานครับจะบุกชนะเอมโปลีครับ ช่วงนี้ฟอร์มแย่จริงเอมโปลีไม่น่าไว้วางใจ มิลานน่าจะบุกไปเฉือนชนะได้เป็นอย่างน้อย นะครับแล้วก็อูดิกับลาซิโอนะครับเกมไปแล้วอูดิฟอร์มเฉิดฉายมากนะครับผม ถล่มโบโลญญาไป สามศูนย์ นะครับแต่ว่าเล่นในบ้านเจอลาซิโอช่วงหลังๆก็ไม่รู้เป็นโรคอะไรนะครับไม่ค่อยชนะลาซิโอนะคือไม่เสมอก็แพ้ลาซิโอวันนี้ลาซิโอเหนือกว่าแค่ ศูนย์จุดสองห้า สเตปเอง นะครับถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับชี้ไปที่ลาซิโอดีกว่าบุกชนะอูดิเนเซ่ไปเลยนะครับไม่ไม่เอาเสมอด้วยเอาชนะเลยนะครับ แล้วก็โตริโน่กับนาโปลีอ๋อวิเคราะห์ไปแล้วนะครับในแค่นิดเดียว นะครับโรม่ากับอตาลันตา อตาลันตาไปเยือนโรม่าโรม่าในกว่า ศูนย์จุดสองห้า เซฟชี้ไปที่โรม่าจะเบียดชนะอตาลันตาได้แบบบุดหวิดน่าจะ หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง ชี้ไปที่เจ้าถิ่นโรม่าครับ เพราะผมยังไม่ค่อยไว้วางใจฟอร์มของอตาลันตานอกบ้านถ้าเป็นถ้าในบ้านอตาลันตาเล่นในบ้านก็ชนะมิลานได้เจอมิลานก็ชนะได้อะไรอย่างเงี้ยคือมีสิทธิ์แต่ว่าถ้าไปเยือนผมว่าไปเยือนทีมเล็กดีไม่ดียังไม่รอดเลยดีไม่ดียังแพ้ได้เลยเพราะฉะนั้นไม่ไม่ไว้ใจครับฟอร์มอตาลันตานอกบ้านไว้ใจฟอร์มในบ้านของโรม่ามากกว่าเชื่อว่าโรม่าจะเบียดชนะได้นะครับ แล้วก็ซาแลกับยูเว่นะครับเพิ่งเจอกันในโคปาอิตาเลียนะครับ เจอกันสดๆร้อนๆเลย นะครับแล้วก็เป็นยูเวนตุสเปิดบ้านถล่มซาแลนิตาน่าไปถึงหกประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมนี้ก็เจอกันอีกรอบนึงครับเจอกันที่บ้านของซาแลบ้างนะครับ ฟิลิปโปอินซากี้ได้ดวลทีมเก่าตอนสมัยตัวเองเป็นนักเตะครับเพราะเคยเป็นกองหน้าของยูเวนตุสมาก่อนนะครับสำหรับ ฟิลิปโปอินซากี้นะครับปิปโปอินซากี้ ยูเว่วันนี้เหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า สเต็ปค่อนข้างแพงครับชี้ไปที่ซาแลตาน่าครับแพ้ดอกเดียวครับยูเว่ชนะประมาณสองประตูต่อหนึ่งหรือหนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นคงจะได้แค่เฉือน นะครับ แล้วก็ เอฟ เอ ครับอังกฤษจริงๆพูดกันไปแล้วนะในอ่า เกาะติด เอฟ เอ ครับใช่ไหมเกาะติดพรีเมียร์ลีกนั่นแหละนะครับ ก็พูดกันไปหลายคู่แล้ว นะครับลูตันโบตันเวสต์แฮมบริสตอลซิตี้โอ้พูดไปหมดแล้ววีชูบิลลี่เล็กแฮมเนี่ย ยังไม่ได้พูดชูบิ๊กชูสบิลลี่กับเล็กแฮม ชูสบิลลี่ลีกวันเล็กแฮมลีกทู แต่ว่าเล็กแฮมมาต่อโอ้โห ลีกเอาลีกทูมาต่อลีกวันเหรอ ผมว่าน่าจะเล็กแฮมอะครับน่าจะชนะ ถ้าให้เดานะ อ่าตามตามเขาไปเลยแล้วกันเพราะว่าเอาทีมทีมไหนต่อทีมนั้นมีโอกาสเข้าป้ายแล้วกันตรงนี้ป่ะ แล้วก็เวสต์บรอมอัลเดอร์ช็อตพูดไปแล้วปีเตอร์โบโลลีดพูดไปแล้วฟอร์เรสแบ็คพูลพูดไปแล้วแมนเชสตี้ฮัดเดอร์ฟิลด์พูดไปแล้วแต่อยากจะลองดูว่าเท่าไหร่แมนเชสตี้ ต่อฮัดเดอร์ฟิลด์ครับ อ่าสามจุดสองห้าผมว่าสี่ศูนย์อ่ะมอนแมนซิตี้ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับยิงได้สี่ศูนย์ ก็ผมคิดว่าสี่ศูนย์เนี่ยเพราะนั้นต่างสามจุดสองห้าก็แมนซิตี้ไปเลย ครับ ผมว่ายิงขาดเพราะว่าฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไม่มีสภาพแล้วตอนนี้ คือเป็นทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพก็จริงอาจจะลงไปไม่ลึกแต่ว่า ยากครับที่จะ เลื่อนชั้นกลับมาพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้ง ดูสภาพน่าจะยากน่ายังไม่ใช่น่ายังไม่ใช่ช่วงเวลานี้ นะครับ แล้วก็อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า สเต็ปก็ผมก็เชื่อว่าอาร์เซนอลจะชนะไง ก็เลยให้อาร์เซนอล นะ ง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ ไม่ยากไม่ยาก โคปาเดเรนะครับวันนี้มีคาตาเกน่ากับบาเลนเซียนะครับแล้วก็เอยิบากับบินเบานะครับบาบาสโตรกับบาร์เซโลนา อูนิโอนิสตัสกับเบียเรอัลอาโมอาโมเรเบียต้านะครับผมกับเซราบิโกนะครับแล้วก็กาเซยอนกับโอซาซูนา บูกอสนะครับกับเรอัลมายอร์การาซิ่งเฟโรกับเซบียามาลาก้ากับเรอัลโซเซดาดแล้วก็เตนิเฟ่กับลาสพาลมาสโอ้โหผมไม่ค่อยสันทัดกรณีเท่าไหร่เริ่มเป็นบางคู่แล้วกันนะครับ อย่างเช่นบาบาสโตกับบาซ่าอย่างเงี้ย บาซ่าเนี่ยชนะมันมันชนะแน่นอนอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าเหนือกว่า สองจุดห้า สเต็ปเนี่ย ถือว่าค่อนข้างโหดเหมือนกันไม่รู้ว่าจะยิงถึงไหมนะครับแต่ ก็ลองวัดใจเอาแล้วกันนะบาซ่าแล้วกันนะน่าจะยิง สามศูนย์ อะไรเงี้ย นะครับมีสิทธิ์ถล่มขาด ได้ นะมีมี คือชนะมันชนะแน่นอนอยู่แล้วแหละนะครับไอ้เรื่องไอ้เรื่องจะเข้ารอบตกรอบเนี่ยมันไม่ต้องคิดมากมันเข้าแน่ๆอยู่แล้ว คงไม่คงไม่ถึงขนาดพลิกล็อกตกรอบ นะครับ แล้วก็มาลาก้ากับเรอัลโซเซดัดอย่างเงี้ยถือว่ามาลาก้าที่เคยเป็นทีมที่อยู่ในอ่าลาลิก้ามาก่อนนะก่อนที่จะตกไปไกลสุดกู่ <laughs> นะครับ ไม่ได้ขึ้นมาลาลิก้านานมากแล้วอะ แต่สีเสื้อคล้ายๆโซเซดัดเลยเป็นออกแนวน้ำเงินขาวน้ำเงิน <laughs> เป็นแถบเหมือนกันเลย นะครับ โซเซดัดวันนี้มันเหนือกว่าหนึ่งสเต็ปก็ก็เป็นเรอัลโซเซดัดแหละครับจะบุกชนะมาลาก้า ไม่กล้าสวนจริงๆมาลาก้าคือไม่เห็นฟอร์มด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่า ตอนสภาพตอนนี้เป็นยังไงแล้วเมื่อก่อนมีใครครับจันบาบาเยต้าอะไรเงี้ยกองหน้า ใช่ แล้วก็เฟรนช์ครับนะครับติยงวิลนะครับกับโอลิมปิกมาร์เซยนะครับผมก็ไม่ต้องคิดมากครับมาร์เซยแน่ๆอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าคือคิดว่าชนะแน่นอนแต่ว่า สองจุดห้า สเต็ปเนี่ย <laughs> จะยิงถึงไหม ติยงวิลมาร์เซยเอาติยงวิลแล้วกันอ่ะแพ้สองดอก แพ้หนึ่งดอกอะไรเงี้ยคือแพ้แบบไม่ถึงสามอ่ะชีวิตที่เจ้าถิ่นติยงวิล แต่มาร์เซยชนะนะครับ แล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสอะไรครับไม่มี เฟนครับใช่ไหมแกงกองกับแลนใช่ไหม แลนเหนือกว่าครึ่งสเต็ป แลนแล้วกันครับแลนจะบุกชนะแกงกอง นะครับหายไปไหนไม่รู้แล้วแกงกองเมื่อก่อนมีแกงกองแล้วยังมีกองอีกนะแม่งมีทั้งกองมีทั้งแกงกอง ชื่อคล้ายๆกันเลยแต่เขียนไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่เรียกออกสำเนียงคล้ายๆกัน นะครับ เป็นครับใช่ไหม เป็นครับมีหลายคู่เลยนี่ครับวันนี้ติยงวิวมาร์เซยแกงกองแลนพูดไปแล้วนะครับแล้วก็เรืออาร์ฟกอง ลองโมนาโกปงตาลิเย่ ลิยงปงตาลิเย่ใช่เดิมมงปลิเย่หรือพิมพ์ผิดหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็เลโนเลเวลกับเปเช นะครับ อ่าเลออาร์ฟกับกองใช่ไหมเลออาร์ฟกับกองเลออาร์ฟเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เลออาร์ฟครับจะชนะกอง ลองกับโมนาโกโอ้โหคู่ เหมือนต้องสองทีมเจอกันเองในเออจากลีกเอิงเจอกันเองนะครับลองเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า สเต็ปเอาโมนาโกครับผมว่าโมนาโกไม่แพ้ แล้วก็ปงตาลิเย่ นะครับ ใช่ใช่ปงตาลิเย่ไม่ใช่มงปาลิเย่นะครับปงตาลิเย่กับโอลิมปิกลียงลียงเหนือกว่าสองสเต็ป บวกบวกก็ต้องโอลิมปิกลียงนะครับ เพราะว่าปงตาลิเย่นี่เพิ่งเพิ่งเคยได้ยินชื่อด้วยซ้ำ ไม่รู้เป็นใครมาจากไหนด้วยนะครับแต่เจอโอลิมปิกลียงคือคือลียงก็ไม่ได้ฟอร์มดีมากนะแต่เชื่อว่าถ้าเจอทีมแบบระดับอย่างเงี้ยเหมือนที่เชฟยูที่ฟอร์มในลีกไม่ดีแต่เจอจีลิงแฮมยิงไป สี่ศูนย์ เงี้ยอันนั้นก็เป็นมีสิทธิ์อะโอลิมปิกลียงก็มีสิทธิ์ถล่มได้เหมือนกัน ซี บี ดี โอลิมปิกลียงแล้วกันครับ โอ แอล ลียงโล่งเป็นยิงวันนี้ยิงมงมงตาลิเย่ได้ค่อนข้างแน่แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับเลเวลกับเปเช นะครับผมเปเชวันนี้ไปเยือนเรเวลนี่เหนือกว่าถึง สี่จุดห้า สเต็ป ถึงห้าโอ้โห สี่ลูกครึ่งควบห้า สี่จุดเจ็ดห้าสเต็ปต้องห้าลูก โหดมาก ผมกลัวมันจะยิงไม่ถึง เอาไปเชียร์กันนะ ห้าศูนย์ ครับบุกถล่มเลเวล ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าหนึ่ง หกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเจ็ดหนึ่งอะไรก็ว่าไป คือต้องยิงให้ได้ขั้นต่ำห้าประตูผลต่างนะครับย้ำว่าผลต่างห้าประตูโหดมาก นะครับ มั่วเลยครับก็คือไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรเยอะแยะเลย นะครับผมโอเค ได้จริงๆมีซุปเปอร์ลีกตุรกีแล้วก็พรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสอีกนะ โอ้โหแต่ว่าขอไม่วิเคราะห์แล้วกันนะครับไม่ไม่ทราบจริงๆนะครับขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆครับฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปสักหน่อยครับ T O Z E เว้นวรรคครับ C H A N N E L นะครับผมตัว Channel เหมือนเดิมตัว Channel คนเดิม Daily Soccer ก็มีเหมือนเดิมแค่เข้าปีใหม่แต่ว่ารายการยังคง อ่าวิเคราะห์กัน สนุกสะใจแบบนี้เหมือนเดิมนะครับผม อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นคนที่ข้อมูลเชิงลึกอะไรมากมาย นะครับแต่เรื่องของเรื่องคือเราจะพยายามแบบ ไปให้ได้ถึงในทุกๆรายการให้ได้มากที่สุดนะครับเท่าที่มีข้อมูลนะเท่าที่พอทราบหรือพอจะ พูดได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อันไหนพูดไปได้ขออภัยคุณผู้ชมด้วยแล้วกันคุณผู้ชมลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอาแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าอันไหนผมช่วยได้ผมจะช่วยเต็มที่นะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ